สาธุสาธุครับ สาธุสาธุนะครับ สาธุครับ ครับหลวงตาคุณแม่เอาให้คุณพ่อเด้อมีขนมบ่ นี่เอาข้างหน้านี่ก็ได้ สาธุสาธุให้คุณตาสาธุสาธุ
เอานมให้ดูเด็กเลยเด้อครับ
ก้มเข้ามาครับด้านหลังก้มเข้ามาอีกนะครับสาธุสาธุนะครับ ขนมครับหลวงตา สาธุสาธุครับ จับไว้ก่อนนะครับจับน้ำไว้ก่อนสาธุสาธุครับสาธุครับผม สาธุสาธุ
พวงมาลัยเอาไปติดรถเลยนะน้ำเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บให้นะ
จับน้ำไว้ก่อนนะครับสาธุสาธุครับ